รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับร้านสมชายขนมจีนปักใต้ ซึ่งเป็นร้านขนมจีนที่ได้ใจชาวรังสิตประสบการขายมามากกว่า 30 ปี ร้านตั้งอยู่ที่หลังคอนโดลุมพินีทาวน์ชิปรังสิตคลอง1ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ทางร้านได้เน้นเรื่องคุณภาพและความสะอาดสดใหม่ทุกวันสำหรับตัวน้ำยาจะทำออกมาเข้มข้นและเผ็ดกำลังดี เพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถทานได้อย่างลงตัว ส่วนน้ำยาขนมจีนทางร้านมีน้ำยาป่า น้ำยาใต้ น้ำยากะทิ น้ำพริกน้ำเงี้ยว แกงไตปลา ขนมจีนซาวน้ำ และน้ำยาปู ร้านสมชายขนมจีนปักใต้มีทั้งหมด 4 สาขา สาขาใหญ่จะอยู่ที่ตลาดรังสิต สาขาที่ 2 อยู่ที่ตลาดนัดหน้าซีรังสิต สาขาที่ 3 ตลาดสะพานแดงมาร์เก็ต สาขาที่ 4 สาขาลำลูกกา หลังคอนโดลุมพินีทาวน์ชิปรังสิตคลอง1สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านสมชายขนมจีนปักใต้ หมายเลขโทรศัพท์ 090 969 1512 คุณเจ หรือทาง Facebook สมชายขนมจีนปักใต้รังสิต
ร้านสมชายขนมจีนปักใต้เส้นสดนะคะ สาขาลำลูกกาค่ะ ก็จะมีน้ำยาป่ากะทิใต้ไตปลา น้ำพริก น้ำเงี้ยว เขียวหวานไก่ แล้วก็น้ำยาปู แล้วก็ขนมจีนซาวน้ำอีกอย่างหนึ่งค่ะ ทางร้านจะมี 4 สาขานะคะ สาขาใหญ่อยู่ตลาดรังสิตค่ะ ในเรือรังสิต สาขาที่ 2 เซียรังสิตค่ะ อยู่ตลาดนัดหน้าเซีย สาขาที่ 3 จะเป็นสะพานแดงมาร์เก็ตค่ะ หน้าคลองสะพานแดงคลอง1แล้วก็สาขาที่ 4 สาขาน้องใหม่ เป็นสาขาลำลูกกาอยู่หลังลุมพินีคลอง1ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ 0909691512 ค่ะ แล้วก็เพจ Facebook สมชายขนมจีนปักใต้รังสิต